สวัสดีครับทุกท่านทุกๆคน วันนี้ลุงจ๊าบมาตี พุทธอุทยานสงฆ์ครับ วัดพระพุทธบาทหริภุญชัยห้วยทรายขาวครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีบัวบานอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ เดี๋ยวลุงจ๊าบก็จะเข้าไปทางด้านในเนาะว่ามีอะไรยังน่าสนใจครับ ครับ ตัวลุงจ๊าบมาเลยเนาะไป เข้าไปทางในด้วยกันเนาะ ครับพอมาทางด้านในนี่ก็จะมาเจอนี่ครับ ตาเงินครับ กับยายทองนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ ครับลุงจ๊าบเข้าไปพอสักกำรู้เป็นอะไรยังนี่ อ๋อครับ เป็นรูปปั้นเนาะครับรูปปั้นตาเงิน คุณตาเงิน คุณยายทองครับ ครับเมื่อเราเตียวเข้ามาเดินเข้ามาทางด้านในวัดครับเนี่ยครับ นี่ก็คือบรรยากาศ ของที่ในวัดนะครับ วัดห้วยทรายขาวเนาะ ครับถ้าเราเดินมาแถมน้อยก็จะมาเจอไซเนี่ยครับ ครับเป็นรูปย่างอยู่ตอนนี้เนาะครับ ลอดท้องช้างสะเดาะเคราะห์ครับสามรอบนะครับ ถ้าไผ่มีเคราะห์ไผ่อยากสะเดาะเคราะห์ก็มา ลอดต้องจ้างได้ที่นี่นะครับ นี่ครับ จ้างเผือกนะครับ นี่ ลอดท้องช้างสะเดาะเคราะห์สามรอบนี่ครับ ครับมาตรงนี้ก็จะมาเจอไซเนี่ยครับ หัวพญานาคนะครับ นี่ครับ อ๋อถ้าหัวพญานาคนี่ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมอยู่นี่นะครับ จับจับปลาเข้าไปพอเนาะ ครับเปิ้นก็จะมีบทสวดของเปิ้นครับ บทสวดบูชา เจ้าแม่กวนอิมนะครับ เปิ้นก็จะมี บทสวดกรรมกรรมสวดนะครับ ครับทัดมาแถมน้อยก็จะมาปะไตพระพิฆเนศนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีกำไว้นะครับ จับจะเข้าไปใกล้ๆเนาะ นี่ครับพระพิฆเนศครับ มาขอโจกขอลาภเนาะครับ ใกล้ๆครับพระพิฆเนศที่ก็จะมี ปู่ฤาษีตาไฟนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ครับถัดมาแถมน้อยก็เป็นพระศิวลีครับ นี่ก็เป็นพ่อท้าวเวสสุวรรณ ครับ ครับนี่ก็เป็นวัดที่อยู่ในป่านะครับตั้งอยู่ที่ตำบลศรีบัวบานอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ วัดพระพุทธบาทหริภุญชัยห้วยทรายขาว ครับบริเวณนี้ก็เป็นที่ตั้งของพระศิวะนะครับ ถัดมาแถมหน่อยก็จะเป็นพระพรหมนะครับ พระพรหมสีหน้า ครับก็จะมีคำไหว้นะครับคาถาบูชาพระพรหมนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ ครับลุงจ๊าบก็เดินมาแถมสักหน่อยก็จะมาเจอใส่นะครับ ทางลงไปนะครับ จุดธูป เทียนบูชา รอยพระบาทนะครับ จ๊าบก็จะเข้าไปพอเนาะว่าเป็นจะใด ครับนี่ก็คือบริเวณ จุดธูปบูชารอยพระพุทธบาท ขอพรบูชาพญาเต่าหินณจุดนี้ครับ ครับคงเป็นจุดนี้นะครับ ครับเพื่อนเพิ่งเข้าไปนะครับเมื่ออยู่ตั้งนอกพอนอก ห้ามเข้า No entry ครับตรงนี้แหละครับคือรอยพระบาทนะครับ เดี๋ยวลุงจ๊าบจะเข้าไปทางด้านในเนาะ ไปพอรอยพระบาทนะครับ เข้าไปชมเนาะ ครับนี่ก็คือรอยพระบาทครับ ครับนี่ก็คือรอยพระบาทของพระพุทธเจ้านะครับ ที่วัดพระพุทธบาทห้วยทรายขาว อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ อยู่ที่ตำบลศรีบัวบานเนาะ ห้ามเทน้ำพรมน้ำปิดทอง โปรย ข้าวตอกดอกไม้ ครับเป็นห้ามเนาะ ครับตรงข้าง รอยพระพุทธบาทนี่ก็จะมี พระอินทร์นะครับ พระอินทร์อยู่ตรงนี้เนาะ ครับลุงจ๊าบก็เดินมาทางนี้ครับ ครับจะมาพอ แม่ตะเคียนแฝดนะครับ ป้ายเปิดมีตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลุงจ๊าบจะให้เห็นชัดๆเนาะ นี่ครับ ขอโชคลาภแม่ตะเคียนคู่แฝดนะครับ โอ้เดี๋ยวลงไปพอแล้วถึงจะได้นี่แม่ตะเคียนคู่แฝด แม่ตะเคียนคู่แฝด ครับลุงจ๊าบก็ได้เดินมาแล้วครับถึงแล้วครับ ถึง แม่ตะเคียนคู่แฝดนะครับ ครับตั้งอยู่ตรงนี้นะ ครับเป็นไม้ยืนต้นอยู่ครับไม้ยังบัดตายเนาะ เป็นกู้แฝดขึ้นเลยครับเป็นไม้ตะเคียนนะครับ ครับ ใกล้ๆกับศาล เจ้าแม่ตะเคียนนี่เปิ่นก็จะมีชุดนะครับ ครับ ชุดสีสวยงามเลยครับ colorful นะครับ สีฉูดฉาดเลยนะครับ อยู่ตรงบริเวณข้างๆของศาลเจ้าแม่ ตะเคียนคู่แฝดเนี่ยครับ นี่แหละครับนี่ก็คือชุดของแม่ตะเคียน แม่ตะเคียนแฝดครับ ครับสำหรับท่านที่ ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับขอโชคขอลาภครับมาตรงบริเวณนี้ได้นะครับ เจ้าแม่ตะเคียนแฝดครับ เดี๋ยวลุงจ๊าบก็จะออกไปทางด้านบนแล้วครับ ว่ามีอะไรอย่างแถมเนาะ สร้างเมื่อพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ครับลุงจ๊าบก็ขึ้นมาทางด้านบนนะครับเดี๋ยวลุงจ๊าบจะไปดูแถมโซนนะครับ ว่ามีอะไรอย่างครับตรงหน้าที่ ศาลาอเนกประสงค์นี่ก็จะมีหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดอยู่ตรงนี้เนาะครับ ท่านก็มาไหว้มาสาได้นะครับ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ก็มี รูปปั้นจำลองของเปิ่นอยู่บริเวณนี้เนาะครับ ครับวัดแห่งนี้ก็มีพระสงฆ์จำจำวัดอยู่ด้วยนะครับ ใจวัดล่างเนาะเป็น ครับก็มีพระสงฆ์จำวัดอยู่นะครับแต่วัดจะอยู่ในป่านะครับ เป็นวัดที่เงียบสงบนะครับ ครับถ้าท่านมาเที่ยวมาชม วัดครับก็ขอให้แต่งตัวสุภาพเรียบร้อยนะครับเพราะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ครับเดี๋ยวลุงจ๊าบก็จะพาไปพอ ทางจุดอื่นนะครับ ครับ ครับบริเวณนี้ก็ข้างๆติ ศาลาเนี่ยครับก็จะมี แม่ธรณีนะครับ ถัดมาแถมน้อยนะครับ ถัดมาแถมน้อยก็เป็น พระนารายณ์นะครับ มันก็จะมีกำสวดกำไหว้ให้นะครับ ครับขอ ความสำเร็จครับชัยชนะเหนืออุปสรรคทั้งปวงนะครับ พระนารายณ์นะครับ ถัดมาแถมน้อย พระแม่อุมาครับ ขออำนาจวาสนาบารมีและโชคลาภครับ จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า ก็จะมีกำสวดนะครับ ครับขอขมา พระรัตนตรัยครับมีพระพุทธรูปนะครับ มีพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้เนาะ ครับลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับทริปหน้าลุงจ๊าบจะไปไหนถ้าท่านชอบก็กดติดตามเนอะกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาลุงจ๊าบมีคลิปใหม่ๆมาลงท่านก็จะได้เห็นคลิปของลุงจ๊าบเนาะ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ